ศักย์เทียมหรือ pseudopotential ซึ่งศักย์เทียมมันคืออะไรเราก็จะมารู้จักกันในคลิปนี้ ซึ่งมันจะเป็นภาษาอังกฤษมันคือ pseudopotential ซึ่งเราจะต้องใช้ในพวกโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับพวกdensity functional theory เช่นพวกโปรแกรม VASP โปรแกรมอะไรแบบนี้เขาจะใช้ pseudopotential ทีนี้เรามารู้จักกันว่ามันคืออะไร คือมันใช้ pseudopotential หรือศักย์เทียมเนี่ยมันใช้ในวัสดุศาสตร์ทางด้านที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ช่วยก็คือ computational material science เพื่อที่จะทำให้มันอธิบายเรื่องของ interaction ในอะตอมเนี่ยให้มันง่ายขึ้น เวลาคำนวณพวก DFT calculation เนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น โดยมันจะแทนที่พวกอันตรกิริยาที่ซับซ้อนเนี่ยระหว่างอิเล็กตรอนเนี่ยซึ่งจะมีอยู่เยอะมากเป็น many body problem เนี่ยมันจะแทนเป็นศักย์ที่ง่ายขึ้น ซึ่งจะลดการคำนวณแล้วก็ computational cost ลงไป ซึ่งโปรแกรมที่ใช้พวกศักย์เทียมเนี่ยก็คือโปรแกรมที่เป็น DFT ต่างๆ โปรแกรมที่ดังๆก็อย่างเช่น Quantum Espresso หรือบางแลบอาจจะใช้ VASP หรือบางแลบอาจจะใช้ CASTEP หรือ Abinit หรือ MD ก็ต้องใช้ MD ก็คือ Molecular Dynamics ก็ยังต้องใช้ pseudopotential หรือ Siesta อันนี้ก็เป็น DFT ก็ต้องใช้ pseudopotential เหมือนกัน ซึ่งถ้าเรามาพิจารณาในรูปที่ให้มาอันนี้ก็คือสีแดงเนี่ยก็คือเป็น pseudopotential ก็จะเห็นว่ามันจะมี cut off ที่ pseudopotential เนี่ยแม่นยำก็คือบริเวณที่ R เนี่ยมากกว่า RC ก็จะเห็นว่ามันจะสอดคล้องกับ Coulomb potential ก็คือสีน้ำเงิน จะเห็นว่ามันจะมี cut off ที่มันถูกต้องอยู่ ซึ่งก็จะบอกว่าอันนี้ก็จะเป็นนิยามคร่าวๆของpseudopotential ที่เราต้องใช้กัน ก็จะมารู้จักกันก็จะประมาณนี้ครับ